ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลำไยไหทองคำถูกโห่ขึ้นเวทีตะโกนขอเงินคืนลั่นไม่คุ้มค่าเงินที่จ่ายไป กำลังแชร์กันสนั่นโลกออนไลน์นะคะ กรณีคลิปของลำไยไหทองคำที่แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี โดยในคลิปนะคะมีคนแสดงความไม่พอใจที่นักร้องชื่อดังขึ้นเวทีช้า จากเดิมลำไยต้องขึ้นการแสดงโชว์ สิบเก้านาฬิกา แต่เจ้าตัวได้ถึงขึ้นเวทีคือสี่ทุ่มค่ะ และก่อนหน้านี้ไม่มีการชี้แจงใดๆ จนทำให้คนดูที่แออัด รอชมการแสดงต่างไม่พอใจ ถึงขั้นมีการตะโกนขอเงินคืนกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามลำไยก็ได้โดดขึ้นเวทีในเวลาต่อมานะคะ พร้อมแก้สถานการณ์ที่กำลังเดือด โดยเผยว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุเนื่องจากชุดและก็เครื่องดนตรีตกเครื่องยังมาไม่ถึง ตอนนี้เจ้าตัวขอโทษคนดูพร้อมเผยว่าตนเองขอใส่เสื้อกล้าม กางเกงยีนแสดงโชว์ไปก่อน เดี๋ยวชุดมาถึงค่อยเปลี่ยนเป็นชุดสวยๆ ทำเอาแฟนๆค่อยๆสงบลงนะคะ งานนี้คนที่ได้ดูคลิปต่างก็ชื่นชมสาวลำไยที่แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีค่ะ ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก เช่นบอกว่าขึ้นช้าเพราะว่าตกเครื่องหรือว่าจะชุดไม่พร้อม แต่เราต้องรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็น เพราะว่าคนที่เขาไปดูบางคนเขาก็มีเวลาพร้อมช่วงที่แจ้งว่าขึ้นก่อนหน้านี้ แต่ว่าใดๆลำไยเองก็มีสปิริตขึ้นโชว์ให้ทั้งที่ชุดไม่พร้อม แต่ภาพรวมงานถือว่าโอเคค่ะ แต่ติดตรงรอนานมากๆ ลำไยไหทองคำ ตัวจริงสวยน่ารักมากค่ะ แฮชแท็กแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ